อ๋อโชคดีครับ ออกได้ โอ้โห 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 ทักทายสบายดีครับพี่น้องปองปายสุขุสุคนกับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thomaskhuns e venis in Italy เป็นช่องที่จะแชร์เกือบทุกเรื่องราวในต่างแดนนะครับ มื่อนี้บ่าวขุนจะพาไปหาเห็ดเพิ่งแดงนะครับ ซึ่งน้องกุ๊กไก่ youtuber ชื่อดังนะผม ซึ่ง น้องก็อยู่โตสกานานะครับ ซึ่งก็บอกบ่าวขุนว่าเห็ดเพิง แดง เมื่ออากาศมันเย็นมันหนาวก็จะมีเห็ดเพิ่งแดงเกิดขึ้น แต่ว่าบ่าวขุนบ่ค่อยเจอนะครับ เดี๋ยวไปลุ้นพร้อมกันว่า วันนี้จะเจอเห็ดเพิ่งแดงหรือเปล่านะครับอ่ะไปลุ้นกันเลยครับ ใช่ดอกแรกของวันนี้หรือเปล่าเนาะพี่น้องนะครับผม โอ้ย เพิ่นแห้งคักนะครับ ฝนบ่ตกมาเป็นอาทิตย์ แต่เห็ดเพิ่นก็ยังมีอยู่นะผมเมื่อวานแม่บ้านกับพี่สาวก็มานะครับผม ได้คนละสองสามดอก นี่พี่น้อง ตะลิตนขาดน้ำนะผมอ่ะ ไม่เป็นไร ดอกแรกแหกมานะครับหนึ่งดอกครับผม เห็ดพึ่งหอมหรือว่าเห็ดพึ่งหวานอิตาลี ย่างต่อครับ เพื่อได้หมู่เพิ่นจักหน่อยนะ บ่น่าเชื่อสิเหลือ ดอกงามๆไว้ให้บ่าวขุนนะผม เพิ่นก็กำลังออกนะครับ เดี๋ยวดอกนี้บ่าวขุนก็สิขูดขานะผม โหแดง ใช่พันธุ์ดอกแดงหรือเปล่า ช่วง อากาศหนาวแห้งๆนะผม เห็ดผึ้งแดงก็จะขึ้นนะครับ ซึ่งน้องกุ๊กไก่เพิ่นก็บอกนะผมว่า ทางภาคเหนือ ของอิตาลีนะครับ เห็ดผึ้งแดงมันจะขึ้นช่วง หนาวจัดๆนะครับผม แต่บ่าวขุนก็บ่เคยเห็นจักเที่ยนะครับผม ซึ่งน้องกุ๊กไก่เพิ่นก็เป็น เอยูทูบเบอร์ชื่อดังนะครับผมผู้ใดยังบ่ทันติดตามก็ ไปติดตามกันได้นะครับน้องเป็นคนที่เฮ็ดคลิปดีนะผมเฮ็ดรายการอาหาร แล้วก็ ใช้ชีวิตแบบบ่าวขุนได้พี่น้องหาเก็บผักเก็บเห็ดนะครับผม เราเฮ็ดดีดีคลิปเป็นตาเมืองนะผมผู้ใดยังบ่ทันติดตามก็เข้าไปติดตามนะครับน้องกุ๊กไก่ถูกคนกุ๊กอินอิตาลีนะผม ซึ่งน้องก็อยู่ เอโตสกานานะผมซึ่งอยู่ข้างล่างบ่าวขุนนะครับอ่าเรียบร้อยนะผม ได้หนึ่งดอกงามๆนะครับ อ่ะยังต่อพี่น้อง สองดอกครับผม นี่คงบ่แม่นเห็ดเผิงแดงที่บ่าวขุนตามหานะครับ ก็จะเป็นเห็ดเผิงหอมเผิงหวานธรรมดานะครับ นี่ดอกที่สองครับพี่น้อง ดอกนี้ทากเพิ่นกินนะครับแต่ก็บ่เป็นหยังเพราะว่าเห็ด อิตาลีราคาแพงแล้วก็ หายากนะครับผมโอ้มันขาดิพี่น้อง โอ้โหขาใหญ่มาก เพราะว่าเห็ดอิตาลีราคาแพงนะครับผมแล้วก็ หายากพร้อมนะครับแม้แต่ขนาด หนอนกินก็ยังเอานะครับผมเพราะว่า มันหายากพี่น้องแล้วก็มันแสบนะครับโอ้ยดอกนี้พี่น้อง ไม่น่าเชื่อว่าจะเหลือให้บ่าวขุนนะครับโอ้โหสุดยอดเลย ดอกนี้ต้องขูดขานะผมบ่าวขุนย่างมาประมาณครึ่งชั่วโมงนะผมขึ้นมาตรงที่ ลานเพลินนะครับซึ่งเห็ดมันก็ออก ทุกรอบที่บ่าวขุนมานะผม แต่เมื่อวานแม่บ้านกับพี่สาวก็มาสงสัยเราบ่ได้ย่างมา ทางนี้นะผมก็เลยเหลือให้บ่าวขุน อ่ะขูดขากันเลยครับ ตะกร้าเกือบล่มพี่น้อง นี่ครับการขูดขาก็ ยังเช่นเคยนะครับบ่าวขุนก็ขูด น้อยๆนะครับผมเพื่อให้ เอาเห็ดออกน้อยที่สุดนะผม ซึ่งฮอดบ้านแล้วก็ ใช้แม่บ้านเพิ่นไปขูดใหม่นะครับทำความสะอาด ให้มันงามกว่านี้แล้วก็บ่ให้มันสกปรกนะครับ ประมาณนี้นะผม มาดูดอกนี้โอ้ สุดยอดเลยดอกนี้ เพิ่นนอนอยู่นะผมซึ่ง ถ้าช่วงหน้าหนาวก็จะเริ่มเป็นประมาณนี้นะครับเห็ดมันจะออกแบบแปลกๆนะครับผม บ่ว่าสินอนอยู่ว่าอยู่ในโพรงไม้ก็มีนะครับผม หรือว่าในใต้ดินพึ่งโพก็มีนะครับ เห็ดช่วงที่ เริ่มสิหนาวเพิ่งจะออกแปลกๆนะครับผมมาติดอก บางครั้งคนบ่เห็นก็ติดอกใหญ่นะครับผมแต่ว่า ดอกนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับนี่ โหสุดยอดอ่ะ ขูดประมาณนี้นะผมเดี๋ยวออกหลายก็บ่ได้นะครับ เสียดายประมาณนี้นะครับ ยังต่อครับเดี๋ยวไปลุ้นว่า บ่าวคุณจะเจอเห็ดเพิ่งแดงหรือเปล่านะครับ ยังมาประมาณยี่สิบนาทีนะผม กลับมาเจอนะครับ หนึ่งดอก ถ้ากินนะผม ถ้าเป็นประเทศอื่นเพิ่นคงเสียวถิ่มแล้วนะครับ แต่ว่าบ่าวขุนก็ไม่ทิ้งนะครับ เพราะว่ามันหายากนะครับ กว่าจะได้แต่ละดอกโอ้ย ย่างจนวิน ครับสองดอกเดี๋ยวบ่าวขุนขูดขาแล้วก็จะย่างต่อนะผม บ่าวขุนว่าแล้วว่า มันต้องมีเห็ดนะครับผม เพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วบ่าวขุน บ่ได้ย่างมาถึงตรงนี้นะครับที่ได้สี่ห้าดอกเลี้ยงกันนะครับ โอ้โดนทากกิน เน่าหรือเปล่า ถือว่าใส่ได้นะครับผม ยังบ่เน่าครับพี่น้อง ข้างล่างก็สวยแต่ว่าข้างบนก็โดนทากกินนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมใช้ได้นะครับ นี่ก็อีกหนึ่งดอกใกล้ๆกันนะครับ สังเกตพี่น้อง เห็ดพันธุ์ถึกทากกินนะครับ โอ้ แต่ข้างล่างก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ขุดขาครับผม ฆ่าเวลาหน่อย ประเทศอื่นเพิ่งก็เอาถิ่มนะครับ ถ้ากิน แต่อิตาลีเนี่ยโอ้ ยากนะครับที่จะเอาคิด <laughs> ที่จะเอาถิ่มเพราะว่ามีราคา กินหอมได้พี่น้องเวลาเขาเอาไปหั่นแล้วก็ เอาไปทำอาหารบ่ว่าที่ผัดที่ ไปอาหารอิตาเลียนนะผม กินมันก็จะหอมกว่าเห็ดประเทศอื่นนะครับ สุดยอดมาจอบตั้งหลายครั้งเด้อพี่น้องนะครับเพิ่งออก ปกติบ่าวขุนสิได้ไต่ขอนใหม่นะครับ เป็นครั้งแรกที่ ได้นะครับเพราะว่า บ่าวขุนมาจอบเป็นสิบสิบเที่ยวยังบ่ทันได้นะครับนี่ครับเพิ่นเพิ่งขึ้นนะครับผม โอ้โห สวยงามนะครับดอกเดียวโคโลครับพี่น้อง อ่ะไม่เป็นไรครับถือว่า ปีนี้ก็ยังออกมาหนึ่งดอกนะครับ อ่ะเดินต่อเลยครับ นี่ก็อีกหนึ่งดอกเด้อพี่น้องนะครับบ่าวขุนว่า ต้นคลิปนะครับว่าเวลาเห็ดเพิ่นติหมดเพิ่นจะออกแบบแปลกๆนะครับผม อันนี้ก็มาออกนี่ครับ ใต้หากไม้นะครับผม ซึ่งก็เห็นแดงๆเหลืองๆออกมานะครับผมเดี๋ยว บ่าวขุนก็สิขุด เอาว่ามันจะได้บ่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่บ่าวขุนได้ประจำนะครับผม ก็ติมาวนประมาณนี้นะครับโอ้ยมาแน่นคักแน่นแน่แต่เนาะบัดนี้ เอาได้บ่นะ เป็นที่เห็ดเพิ่นออกหลายนะครับบริเวณนี้บ่าวขุนกะทิ มาแวะประจำนะครับ โอ้ยปุ่นฮะ ขาเพิ่นพี่น้อง อยู่ข้างในเพิ่น โอ้ยอย่าหักเด้อ โห หากเพิ่นก็แน่นคัก จะต้องขุดด้านนี้ก่อน บ่าวขุนเฮ็ดแห้งกับยันขาเพิ่นหักนะครับโอ้ปุ่นเลิกๆปุ่นขา โอ้โชคดีครับ ออกได้โอ้โห โอ้โหโอ้โห สุดยอดนะครับผม บางครั้งหากเพิ่นกตี เอ รัดตรงนี้ไว้นะครับเพราะที่บ่สามารถเอาได้นะครับ แต่ว่าดอกนี้โชคดีที่รากเพิ่นอยู่ข้างๆนะครับผม นี่นะครับเวลาเห็ดเพิ่นสิหมดเพิ่นก็จะออกแบบแปลกๆนะครับ ให้เดี๋ยวไปให้แม่บ้าน ทำความสะอาดใหม่นะครับ บางคนจะออกน้อยๆ ประมาณนี้คือเก่านะครับผม ใกล้สิเที่ยงแล้วก็ต้องกลับเพราะว่าที่พาน้องวินิตไป ดูแรลลี่นะครับ จะพาน้องเตเต้ไปด้วยนะครับวันนี้ ก็ช่วงบ่ายๆโมงเกือบบ่ายสองนะครับ อ่ะโอเคครับว่าหลายคนดีคิว อ่ะไปเดินต่อเลยครับเพื่อได้อีกสักดอกสองดอกนะครับ อีกหนึ่งดอกใกล้ๆกันนะครับ สงสัยว่ามีคนมาเด้อพี่น้องนี่ครับบานนะครับผม บานแต่ว่ายังไม่แก่นะครับแต่ก็ใช้ได้ โอ้ย เมื่อยอย่าว่ากันเด้อพี่น้องเสียงหายใจนะครับ เพราะว่า เวลายางมาขึ้นปีนเขานี่เมื่อยเลยนะครับผม อ่ะโอเคครับเดินต่อเลยครับมัดไปอีกมือนะครับสำหรับการหาเห็ดเพิ่งหวานหรือว่าเห็ดเพิ่งหอมนะครับพี่น้องนะครับผม แต่มื่อนี้บ่าวขุนมาตามหาเห็ดเพิ่งแดงนะครับซึ่ง น้องกุ๊กไก่ที่โตสกาน่า ยูทูบเบอร์ชื่อดังนะครับผมช่องก็ทูคอนกุ๊กอินอิตาลีนะครับเพิ่นก็บอกว่าช่วงหน้าหนาวได้หลายเนี่ยหนาวจัดๆนี่เห็ดเพิ่งแดงเพิ่นสิออกนะครับทางเหนือของอิตาลีแต่บ่าวขุนหาแล้วบ่มีจักดอกนะครับอาจจะไปออกที่ป่าอื่นนะผมเพราะว่าอิตาลีนี่ป่าเห็ดหลายนะครับผมแถวบ่าวขุนไม่มีนะครับขอบคุณอีกครั้งสำหรับ เอฟ ซี ที่ให้กำลังใจบ่าวขุนตลอดนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ